ไตทำหน้าที่อะไรบ้าง ไตจะทำหน้าที่กักเก็บของดีแล้วทิ้งของเสีย ฉะนั้นอะไรคือของดีของเสีย หรือการควบคุมความเหมาะสมและธาตุในร่างกายเรา ก็คือ หนึ่ง พอน้ำมันวิ่งเข้ามาที่ไตเราแล้ว ก็คือเส้นเลือดนั่นเองเนาะ เลือดจะประกอบไปด้วยยูเรีย โซเดียม โพแทสเซียม เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวต่างๆนานา แล้วก็มีโปรตีนเข้ามาด้วย ฉะนั้นพอมันวิ่งเข้ามาที่ไตเสร็จไตเขาจะฉลาดมากเลยนะ เขาจะมีสมองเล็กๆของเขาเนาะ เป็นหน่วยกรองไตเนี่ย เขาก็จะกรองว่าโอเค ปัสสาวะ ยูเรีย ไนโตรเจน สารแอมโมเนีย เดี๋ยวเรากรองออกไปทางปัสสาวะแล้วกัน อีกท่อหนึ่ง ร่างกายเราโซเดียมเนี่ยมันควรอยู่ในเกณฑ์นะ เกลือมันน้อยเกินไปแล้ว เขาก็จะดึงเกลือกลับเข้าไปในร่างกาย แต่ถ้าร่างกายเราเกิดเกลือมันเยอะ เขาก็จะขับเกลือออกทางปัสสาวะ ต่อมาโพแทสเซียม โพแทสเซียมก็คือเรากินผักจะมีโพแทสเซียม กินผลไม้มีโพแทสเซียมใช่ไหมครับ ร่างกายก็ต้องการโพแทสเซียมประมาณ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า อยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้อง ถ้าโพแทสเซียมอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มค่อนข้างสูงแล้ว ไตเขาก็จะขับโพแทสเซียมออก ถ้าโพแทสเซียมเราเริ่มต่ำ เขาก็จะดูดโพแทสเซียมกลับ เพราะถ้าโพแทสเซียมเราต่ำกว่าเกณฑ์ หรือสูงกว่าเกณฑ์เนี่ย จะมีผลต่อหัวใจ ทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือหัวใจเต้นช้า ทำให้เรานอนหลับแล้วนอนไหลไปเลย ต่อมาเขาก็จะเอาเลือดที่มันสะอาด และเอาโปรตีนที่อยู่ในเลือดเราเนี่ยย้อนกลับเข้ามาในร่างกาย แล้วส่วนหนึ่งโปรตีนก็จะถูกขับออกทางปัสสาวะอยู่เช่นเดียวกัน แต่โปรตีนในร่างกายของเราก็คือโปรตีนหลักๆที่ตรวจพบกันเนี่ยก็คือโปรตีนอะบูมิน ตัวนี้จะมีผลต่อคนมากๆเลย เมื่อไหร่ที่โปรตีนอะบูมินเราต่ำกว่า สามจุดห้า จะทำให้ร่างกายเสียสมดุล จะทำให้เรามีอาการบวมและกดบุ๋ม ไอโปรตีนนั่นแหละมันรั่วออกไป แต่ถ้าไตเราทำงานปกติเลย เขาก็จะสมดุลร่างกายได้ดีครับ ดึงโปรตีนออกนิดเดียว เอาโปรตีนส่วนใหญ่ย้อนกลับมาดูแลร่างกายของเรา แต่ถ้าไตเราเสื่อม ไตเราอักเสบ ไตเรามีปัญหา การคัดกรอง การคัดแยกแร่ธาตุจะมีปัญหา หรืออย่ากินเค็มเยอะ คือความเค็มเนี่ยนะครับ มันมีผลต่อทำให้ความดันมันสูง และทำให้เรามีอาการบวมน้ำได้ง่าย แต่ถ้าเกลือเราไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไม่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เรายังคงกินรสชาติกลมกล่อมได้อยู่ ไม่งั้นบางคนไปงดเค็มกินจืด เกิดภาวะเครียดสะสมกลายเป็นว่าเราก็ทำให้ร่างกายทรุดกว่าเดิม เพราะกินอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ใช่ไหมครับ ฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของไต การดูแลไตที่ดีก็คือการดูแลให้ตัวเองไม่เป็นความดันเบาหวาน นี่แหละครับคือเคล็ดลับของคนที่ต้องการอยากให้ไตที่อ่อนแอฟื้นคืนกลับมาให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับอาหารในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมีทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆกดติดตามไว้ก่อน แล้วก็มาดูไลฟ์สดกันได้ถ้ามีคำถามนะครับ